โอเคครับอ่า ลูกค้าช่วงนี้ลูกค้าถามของมาหลายเด้ออยากอยากได้ผานบุกเบิกผานบุกเบิกไปยี่สิบหกนิ้วใส่รถรุ่นใหญ่นะครับ ผานบุกเบิกอยู่ทางร้านนี่มีหลายตัวหลายสภาพ หลายตัวหลายสภาพนะครับกามีทั้งเช็คแล้วและยังบ่ทันได้เช็คนะครับ กาเริ่ม ที่แถวนี้แล้วกันเอาเอาแค่แถวนี้ก่อนแบบตามสภาพ ตามสภาพ นะครับ ราคาอยู่ทางร้านตามแบบตามสภาพ ราคาเริ่มต้นหนึ่งหมื่น ห้าพันบาท หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อต้องมาเลือกเบิ่งนะครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับนี่ แบบหลายสภาพหลายราคาเริ่มต้นหมื่นห้า บางอันจะมีใบบางอันจะแยกชิ้นส่วนอะไรไว้ครับ แยกชิ้นส่วนอะไรไว้ก็มีหลายสภาพอันนี้ก็เช็คแล้วเปลี่ยนใบใหม่ ตัวนี้ก็เช็คแล้วเปลี่ยนใบใหม่ครับ ตัวนี้เป็นของ ที่ที่ บริษัทที่ที่ครับนี่ครับ เปลี่ยนใบใหม่สามใบ แล้วก็ถ่ายใบเดิม ก็ นะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ แวะกันเข้ามาเบิ่งครับหลายๆ มีหลายตัวให้เลือกครับบ่เสียเที่ยวแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณครับ